อุ๊ หฤทัยชี้นุ้ยเชิญยิ้มเกลียดนายกไม่ผิด เชื่อรักชาติแต่ไม่รักลุง จู่ๆก็โดนดราม่างานเข้าเต็มๆ เมื่อตลกชื่อดังนุ้ยเชิญยิ้ม ได้เผยคลิปวิดีโอหลังได้สูญเสียน้าค่อมและโรเบิร์ตสายควัน โดยได้ระบุข้อความว่า ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาบอกว่าใครหลับเวลานี้จนถึงช่วงเวลาตีสาม ความฝันจะเป็นจริง ผมอยากฝันว่าอยากให้ลุงจุดๆๆไปแทนน้าค่อม ให้ลุงจุดๆๆไปแทนพี่เบิร์ดครับ ฝันดีครับคลิปดังกล่าวหลังจากแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง และแน่นอนว่าก็มีกระแสตีกลับทั้งบวกทั้งลบ วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ล่าสุดอดีตนักร้องชื่อดัง อุ๊ หฤทัยม่วงบุญศรี ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่า เอาละพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังทางนี้ ทำไมอุ๊ถึงบอกว่าอย่าไปด่านุ้ย เหตุผลก็คือเราจะไปด่าคนที่เกลียดชังนายกทุกคนไม่ได้ นายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าขึ้นมาเป็นนายกจะมีคนชอบคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ ขอยกตัวอย่างในอดีตยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อุ๊จำได้ คนไทยจำนวนไม่น้อยล้อว่าเป็นเตมีใบ้บ้าง เพราะนักข่าวถามอะไรท่านก็ไม่ค่อยตอบยุคพลเอกเปรมลำบากกว่าพลเอกประยุทธ์มาก แม้นักข่าวจะล้อว่าเตมีใบ้ ไม่เคยมีใครออกมาปกป้อง เรียกพลเอกเปรมว่านายก ลากตั้งบ้างก็มี สภาพเศรษฐกิจตกต่ำมาก เพราะไทยยังเป็นประเทศยากจน และชาติตะวันตกก็บอยคอตว่าเป็นประเทศที่มีผู้นำไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ฝรั่งพยายามกดหัวไทยไว้ไม่ให้ค้าขายได้ง่าย ในประเทศผู้คนก็แตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายอยากล้มเจ้าเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์ ในขณะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ในไทยไม่มี เฟซบุ๊ก ก็จริง แต่พวกเขามีปืน มีกองกำลัง มีกองทัพจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคอมมิวนิสต์ให้การสนับสนุน ประเทศคอมมิวนิสต์ที่มหาอำนาจอย่างจีนโซเวียต ชาวบ้านตามชนบทเรียกตัวเองว่าสหาย ชานเมืองกรุงก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ ภาคใต้มีผู้ก่อการร้าย อีสานมีฐานทัพคอมมิวนิสต์ ภาคเหนือมีสงครามกับรัฐอิสระจากพม่าที่ค้ายาเสพติด นักศึกษาไม่ต้องพูดถึง ด่าเจ้าทุกวัน สหภาพแรงงานเรียกตัวเองว่าชนชั้นกรรมาชีพอเมริกาแม้จะแพ้สงครามไป แต่ก็พยายามมีอิทธิพลกับไทย เพื่อใช้ไทยเป็นฐานค้ำยันกับลัทธิคอมมิวนิสต์กันต่อ เราพอเห็นสภาพสถานการณ์ไหม คนเป็นผู้นำประเทศต้องเก่งมากๆ แต่นายกเปรมสามารถนำพาประเทศชาติผ่านจุดนั้นมาได้ ต้องไม่ใช่ทำงานเพียงลำพัง เราคนไทยทุกคนในอดีตที่ร่วมกันต่อสู้ด้วยสติปัญญา รู้รักสามัคคี พยายามรวมคนในชาติไม่แตกแยก มีเสาหลักในใจดวงเดียวก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมใจคน ให้รู้ว่าคนไทยต้องรักกัน ต้องรู้จักอภัย ถ้าตอนนั้นคนไทยส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยกับแนวทางของพลเอกเปรม ตั้งแง่รังเกียจคนที่ไม่ชอบพลเอกเปรม ปัญหาจะไม่ยุติ หรือเกิดความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สังคมจะชุลมุนเราต้องให้คนที่เขาไม่เห็นด้วยกับผู้นำได้รู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปคนพวกนั้นได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยรอดและเดินไปถูกทางแล้ว แม้มีคนไม่เห็นด้วย การเป็นผู้นำต้องมีคนรักมีคนชัง เป็นนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยมีการแบ่งเป็นสองฝ่าย นี่คือสิ่งที่ดีและไม่ดี ดีคือได้ถ่วงดุลอำนาจคอยเบรก คอยบ่นคอยด่าบ้าง แต่ไม่ได้ทำลายชาติล้มสถาบัน ไม่ดีคือคนแตกแยกได้ง่าย รวมศูนย์ได้ยาก ต้องเหมาะกับพลเมืองที่เคยผ่านสงครามหนักๆมาแล้ว มีความรับผิดชอบมาก เขาจะเข้าใจ ในอดีตศิลปินดารานักร้องเพลงเพื่อชีวิต ก็แซวเสียดสีผู้นำแต่งเพลงประชดประชันสังคมมีบ้าง เรายังผ่านมาได้ ไทยเราปัจจุบันเราต้องปล่อยผ่านบ้าง การที่นุ้ยออกมาด่าพลเอกประยุทธ์ ตำหนิด่าเสียเทเสีย เพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายก คนอื่นเป็นเขาก็ด่าคนนั้น เพราะเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบแก้ปัญหาของบ้านเมืองสูงสุดถ้าเราเกลียดชังทุกคนที่ด่าลุงตู่ เราจะไปรอดหรือ มีแต่เสีย เสียมวลชน เสียใจกับบรรยากาศที่ประเทศแตกแยก เรามาเล่นยานแม่พวกขายชาติดีกว่า มีประโยชน์กว่า คุณนุ้ยอยู่ในอารมณ์สูญเสีย คนกำลังเสียใจ โดยส่วนตัวอุเชื่อว่าเขาเป็นคนดีที่รักชาติ แต่เขาอาจจะไม่ชอบลุง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม